สวัสดีค่ะ อาจารย์ดร.รามนรีนนทภานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อ ป่าสร้างพลังสร้างชีวิต ทำไมป่าถึงสร้างพลังสร้างชีวิตได้ ป่ามีประโยชน์กับเราอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ผ่านกรณีศึกษา หมู่บ้านหนองทิศสอนตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งหมู่บ้านหนองทิศสอนเป็นหมู่บ้านต้นแบบ ในการฟื้นฟูป่าของจังหวัดมหาสารคาม ในหมู่บ้านนะคะมีการปลูกป่า การดูแลรักษาป่า การสร้างประโยชน์จากป่าชุมชน การสร้างอาชีพและรายได้จากป่าชุมชน การสืบสานต่อยอดให้เยาวชนสามารถอนุรักษ์ป่าชุมชนทำให้ป่าชุมชนเป็นประโยชน์กับเยาวชน และป่าชุมชนอยู่คู่กับสังคมไทยต่อไป เรามาดูกันเลยนะคะว่าหมู่บ้านหนองทิศสอนจะสามารถทำให้ป่าสร้างพลังสร้างชีวิตได้อย่างไรค่ะ เชิญชมกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุปานีคาทิพาที่ค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองทิดสอน เป็นประธานป่าชุมชนบ้านหนองทิดสอนค่ะพี่หน้าที่ดูแลป่ากับพี่น้องชุมชนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสากลคาทิพาที อยู่บ้านเลขที่ 88 หมู่ 5 ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายเองสิเนาะค่ะ คุณยายก็เป็น ทุกอย่างนะคะนางเดี๋ยวนี้ก็เป็นนางอุสาว่าปีนางนี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนางอุสาว่าปีนางอยู่บ้านเลขที่53หมู่ที่5นี่แหละค่ะอาสาก็อยู่นี่หมออยู่บ้านแม่ก็จำก็อยู่นี่ทุกอย่างทุกแนวแม่ค่ะ
เป็นประธานอสมเราเป็นประธานอสมนำค่ะ
ทุกอย่างค่ะ ล้นเหลือ
ครับสวัสดีครับ ผมนายวิระเทียงโยธาบ้านเลขที่41หมู่ที่5นะครับ เป็นที่ปรึกษาของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ครับมีหน้าที่รักษาป่าซอยเพิ่นอยู่นี่นะครับดูแลซอยผู้ใหญ่บ้าน เอินไปใช้ผมก็ไปตลอดนะครับผมซอยเหลียงหมู่บ้านครับสวัสดีครับ
ค่ะโคก ปะกูดเนาะค่ะโคกปะกูดแล้วก็เดิมที่เขาเอิ้นโคกปะกูด วันนี้ก็มาจัดตั้งเป็นป่าชุมชนบ้านหนองทิดสอนเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 17 ตอนนั้นกรมป่าไม้เนาะค่ะออกมาสำรวจจับพิกัดได้เนื้อที่ 1,406 ไร่เป็นป่าที่สมบูรณ์ เต็ม 100% เนาะค่ะแล้วก็ป่าที่เสื่อมโทรมอีก 1,109 ไร่รวมทั้งเบิดของป่าพื้นนี้มันสิมีเนื้อที่ 2,515 ไร่ค่ะ ส่วนมากสิเป็นไม้เต็งรังค่ะ เป็นป่า ดินล้วนปนทรายจะเป็นป่าเต็งรัง เป็นเนินสลับลาบ แล้วก็ไม้สมุนไพรก็มีหลายๆอย่าง ที่ขึ้นอยู่ในป่าของเฮาไม้ ผักพืชผักกินได้ ก็มีหลายๆอย่างแล้วก็มีสัตว์ ต่างๆที่มาอาศัยเป็นแหย่เป็นแล่นเป็นกระป๋อมเป็นหนูเป็น กระต่ายกระรอก
ก่อนหน้านั้น
หมาป่าค่ะ
สมบูรณ์ก็นี่อยู่
ค่ะตะกี้ตะก้อนก็เป็นป่าที่สมบูรณ์มีสัตว์ป่าหลายๆอย่างมาอาศัยพื้นป่าพื้นนี้แล้วก็มีสมุนไพรทุกชนิด ที่มหาลัยมหาสารคามลงมาเรียนรู้ตรงนี้ล่ะ ที่ว่าเพิ่นก็บอกว่ามีสมุนไพรทุกชนิดอยู่ในป่าของเฮาค่ะ แล้วก็มีผักพืชผักที่กินได้ก็มีผักติ้วผักสาบ ผักดอกกระเจียว สิละดอก ผักซีป่าเนาะที่พระเจ้าพากินค่ะ
ลาบ 30 ผักซี่สร้าง
ค่ะ ก็สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์หลายอยู่แต่ก่อนแต่นี่ก็ได้ หลักๆก็คือคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการป่าชุมชนค่ะแล้วก็พี่น้องในชุมชนล่ะค่ะ
พี่น้องชุมชน
ซอยกัน
ช่วยกันดู
ดูแล ชุมชนที่ดูแลเป็นหลักก็คือชุมชนบ้านหนองทิศสอนแล้วก็ป่ารอบป่าหมู่บ้านของเฮาเนี่ยก็มี3ตำบลแล้วก็10หมู่บ้าน3ตำบลก็ซึ่งประกอบไปด้วยตำบลหนองกุงตำบลสันปะตองตำบลนาเชือก10หมู่บ้านกับรอบๆป่านี่ก็เวลา
รักษา
มีประกาศไฟใหม่ไฟหยังสิก็ให้เพิ่นนำเพิ่น
ไฟไหม้ อัคคีภัยเข้ามา
ประกาศให้ประชาสัมพันธ์ให้หมู่บ้านให้ช่วยกันดูแลเรื่องป่าแต่การใช้ประโยชน์นี่ สิใช้กันไปรวมทั้งหลายๆจังหวัดค่ะจังหวัดขอนแก่นจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสารคามเพิ่นสิเข้ามาหาของป่าหาเห็ดหาหยังเวลา ช่วงหน้าเห็ดเกิดเวลาเพิ่นมาหาอยู่หากิน
ฝนนี่
แต่เห็ดมันก็สิเกิดเป็นตามปี
ฤดู
ถ้าไฟไหม้ป่าหลายๆถ้าเรารักษาไฟบ่ได้มันก็สิเกิดน้อย ถ้าไฟบ่ไหม้มันก็สิเกิดเห็ดหลาย ก็ประโยชน์ของที่ไฟบ่ไหม้ป่าก็คือเกิดเห็ดหลาย ถ้าไฟไหม้ป่าถ้าปีใดหม่องบริเวณที่มันถูกไฟไหม้มันสิบ่เกิดเห็ด เกิดแต่เกิดน้อย ก็มีเห็ด
เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดไข่ก็สิเอิ้นเห็ดก้อเนาะเห็ดนาขาวนาแดง
ก็ เห็ด นาลองแลใช่ล่ะค่ะ มีตั
นางัว
วแนวเห็ดล่ะ
สารพัด เห็ดเพิงตอง
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ที่ว่าไฟไหม้ป่าบ่แต่ไฟไหม้ป่าไปหลายก็คือบริเวณเก็บเฮาน้อยทำไมปีนึงจังซี่ก็ประมาณ
กะ
2-3 ปีจังค่อยสิสมบูรณ์ขึ้นมาอีกบริเวณนั้นจังค่อยสิเกิดเห็ดหลายอีกตามที่เคยไปเก็บได้น่ะคันไฟไหม้ปีนี้ไปเก็บหม้องนี้ล่ะบ่มีเด้ มีก็ส่วนน้อยแต่ว่าหม้องไฟบ่ไหม้นี่มันสิมีหลาย แบบว่า
เก็บได้แต่เห็ดค่ะ
เก็บได้ออกไปแต่เห็ด
ไม่
พืชสมุนไพรก็บ่ให้
ท่านผู้ใหญ่ห้าม
แล้วก็ไม้ฟืนนี่ก็บ่ให้ไม้ใหญ่บ่ให้ค่ะแต่ว่าฟืนนี่จำเป็นอีหลีมีงานบุญหรือว่างานหยังก็สามารถที่จะมาขอกับคณะกรรมการได้
มันล่มก้นแล้วนี่ล่ะไปกะการอยู่กันเลย
ไม้ต้นไม้ใหญ่ไม้น้อยนี่สิบ่ให้ตัดนอกจากว่าเฮาสิเป็นบุญ แต่ละเฮือนเป็นบุญอุทิศหรือว่าเป็นบุญอิหยังแต่ละบ้านแต่ละหลังคาเรือนน่ะ
เอาหมูมันตายเอาหมูมันตายเอง
ก็สิสามารถที่จะให้ใช้ได้ค่ะเป็นบางครั้ง เข้าได้สำหรับหม่องที่ป่าสมบูรณ์แล้วค่ะ
ป้า เป็น
ป่าฟื้นฟูใหม่ก็
หมูปลูกไม้บ่
บ่ทันให้เข้า
ห้ามซะก่อน
ให้ต้นไม้ใหญ่ก่อนจังสิให้เข้าค่ะ มากก็สิเป็นหัวไร่ไปนาเขาเจ้าเฮ็ดทำไร่ทำนาแล้วก็ บ่เบิ่งดีแล้วมันก็ลักลามเข้าไปค่ะถ้าฮู้ก็แจ้งค่ะพยายามอยู่ก็จับ
จับบ่ค่อยได้
เพราะว่าเฮาก็
เพราะว่าบางทีเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากหยัง
บ่รู้ว่า
เฮาก็ได้แต่คิดว่าผู้นั้นผู้นี้
บ่เห็นนะคะมันบ่เห็นโตเฮ็ดแต่ว่าก็
บางทีก้นบุหรี่คนกายไปไกลมาจังซี่ล่ะ
เบิ่งจุดที่มันเกิดขึ้นหัวไร่ไปนาสิมันก็สิเข้าจังซี่ล่ะ
ลูกหลาน
ค่ะ มีอยู่ค่ะเวลาเราประชุมเขาก็พยายามสิเอิ้นเด็กน้อยแล้วก็เวลาไฟไหม้หรือว่าหยังสิก็เด็กน้อยก็สิมานำผู้ปกครองนำ ก็สิมาเบิ่งซอยมาดูแลมาก็เลย
ซอยกันดับแล้วก็4
ค่ะ
ทุ่มก็ได้มาค่ะแต่มีผู้แจ้งว่าไฟดับ4 ทุ่มก็บุก
แล้วแต่สถานการณ์ยากง่ายหรอกค่ะ ถ้าเพิ่นง่ายเพิ่นก็มาแต่เพิ่นบ่ง่ายเพิ่นก็บ่ได้มาซอย
กรรมการนี่อยู่แล้วค่ะด้านหน้าอยู่แล้วอาสา
ประกาศเนาะกระจายข่าวแล้วก็เพิ่นก็สิพากันเตรียมอุปกรณ์ออกมา ค่ะมาซอยกัน
คันอยู่โซนทางพุ่นเฮา ก็แจ้งไปโซนทางพุ่นเพิ่นออกมาดูแลซอยทางบ้านหินตั้ง
ฮักอยู่ค่ะเขาเจ้าก็อยากมาอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าก็ได้ใช้ประโยชน์ได้ เก็บของป่าเลยว่าได้มาเรียนรู้มาเข้าค่ายมาปลูกมาฟื้นฟูซอยกับมีแต่นักเรียนก็มากิจกรรมร่วมกิจกรรมอยู่ค่ะ ค่ะป่าที่เฮาชุมชนเฮาฟื้นฟูใหม่ก็สิอยู่ ภาคแถวใต้นี่เนาะค่ะ เริ่มต้นฟื้นฟูมาตั้งแต่ปี 2558 เพราะว่าได้คืนพื้นที่จากพี่น้องผู้ที่มาใช้ประโยชน์คือทำเกษตรในที่ป่าสาธารณประโยชน์
พื้นที่
ก็เลยขอเพิ่นขึ้นมาได้จำนวน 1,109 ไร่เนี่ยเฮาก็เริ่มฟื้นฟูมาตั้งแต่ ปี 2558 จนฮอดปัจจุบันเนาะค่ะป่าที่เฮาปลูกอะมีป่ามีไม้หลายๆอย่างไม้พะยุงยางนาไม้ประดู่ไม้ข่ามง ไม้ขามป้อมแต่เป็นไม้พืชสมุนไพรเฮาก็ปลูกไว้อยู่ประมาณ 2-3 พันต้นต้นไผ่จังซี่เฮาก็ปลูกไว้เนาะค่ะปลูกไว้อยู่ 2-3 พันต้นประมาณนี้เนาะค่ะเพราะว่า สิให้พี่น้องได้ใช้ประโยชน์ ในนี่แล้วก็ได้ใช้ไม้ใช้สอยในนี่
หน้าช่วงนี้คือเก็บผักขี้เหล็ก ที่ ฟื้นฟูขึ้นมาได้ รายได้กับพองนั่น ผักขี้เหล็กก็รู้สึกว่าเป็นราคาช่วง ฤดูของเขา หน่อไม้ก็เต็มหอดยามฝนนี่ หวานบ่หวานลายบ่ลาย มีทุกอย่าง
ผู้ใดมาเขามาก็เพิ่นก็สับไปกิน
ลำมันก็ใส่ประโยชน์ได้พัฒนาหมู่บ้าน ใส่ได้หลายอย่างประโยชน์ของ ฟื้นฟูขึ้นมาได้นี่ก็โอ้ย
อื่นๆก็ ดีใจเนาะภูมิใจ ป่านนี้ก็ ที่หลักๆก็คือเป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่ง ไอ้ไม้ใส่สอยของเฮา แล้วก็เป็น แหล่งที่พักผ่อนที่มันอากาศบริสุทธิ์
แม่ผู้ใหญ่ป่านี่กับป่านี่มันคือบ่คือกันเว้าสู่ฟังแหน่
ค่ะ ป่า ทางซ้ายมือเนาะค่ะสิเห็นเป็นต้นใหญ่ก็คือป่าที่มันอุดมสมบูรณ์ที่พี่น้องเฮาบ่ได้บุกรุก หรือว่าแผ้วถางมาแต่เดินแต่โดนแต่ รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาพุ่นละแต่เฮาก็ได้แต่ฟื้นฟูขึ้นเนาะค่ะ ส่วนฝั่งทางขวามือนี่ เป็นพื้นที่ที่เสื่อมโทรมที่พี่น้องทำการเกษตรเฮาขอคืนได้เฮาก็ฟื้นฟูขึ้นใหม่ก็เลยเริ่มปลูกมันก็เลยเพิ่งจะต้นส่ำนี้ ไม้พะยุงเพิ่งจะปลูกตั้งปี58ทางนี้ ก็ได้ต้นส่ำนี้ล่ะ
หนูเห็นป่านี่เป็นเขียนว่า ป่าเมล็ดพันธุ์แล้วเพิ่นเอาเมล็ดพันธุ์ไปเฮ็ดอิหยังค่ะ
เม็ดพันธุ์เนาะก็ นี่ล่ะคือเฮาเก็บจากป่าที่เป็นติดป้ายไว้นี่ล่ะ เก็บไปเพื่อที่จะไปเพาะ เพาะเป็นต้นกล้า เพื่อที่จะนำมาปลูกในป่าของเฮาที่มันเสื่อมโทรมเพราะว่าถ้าเฮาปลูกเมล็ดไม้ของป่าเฮามันก็สิเริ่มเติบโตดีเพราะว่ามันเป็นป่าพื้นถิ่นของเฮาเมล็ดของเฮาแล้วก็เหลือจากปลูกแล้วเฮาก็ไปขาย พอเหมือเท่ากับนำมาปลูกอยู่จังซี่ล่ะวนเวียนกันอยู่จังซี่ล่ะค่ะเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็เพื่อให้ป่าเฮาอุดมสมบูรณ์ขึ้น นะคะเป็นแหล่งอาหารให้ลูกให้หลานของเฮานั่นล่ะ
สภาพพื้นที่โดยทั่วไปของพื้นที่ ชุมชนบ้านหนองทิดสอน มีสภาพพื้นที่เป็นเนินสลับที่ราบ มีพื้นที่สาธารณประโยชน์จำนวน 2,515 ไร่ เป็นพื้นที่ป่าสมบูรณ์มากถึง 1,406 ไร่ ได้จัดตั้งเป็นพื้นที่ป่าชุมชนบ้านหนองทิดสอน และมีพื้นที่โดยรอบป่าชุมชนที่มีสภาพเสื่อมโทรม ซึ่งในปัจจุบันได้คืนพื้นที่กลับสู่ชุมชนเพื่อใช้ประโยชน์สาธารณะ โดยพื้นที่ดังกล่าวได้ถูกนำมาฟื้นฟู ปลูกป่าทดแทนให้กลับมาเป็นป่าธรรมชาติ และจัดสรรพื้นที่บางส่วนให้กลุ่มอาชีพในชุมชน ได้ใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เส้นทางการพัฒนาป่าชุมชนบ้านหนองทิดสอน เริ่มปีพุทธศักราช 2557 ถึงปัจจุบัน การดูแลรักษาป่าชุมชนบ้านหนองทิดสอน การดูแลรักษาพื้นที่ป่าดั้งเดิมที่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยการจัดเวรยาม คณะกรรมการป่าชุมชน และจิตอาสาในชุมชน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันไฟป่า รวมถึงป้องกันการตัดไม้ทำลายป่า การทำทางตรวจการและแนวป้องกันไฟป่า ในช่วงฤดูแล้ง ช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม การบวชป่า กิจกรรมเชิงอนุรักษ์ผืนป่า และต้นไม้ร่วมกับวัฒนธรรมตามความเชื่อ การปลูกป่าฟื้นฟูป่าในพื้นที่เสื่อมโทรมที่ขอคืนมาจากประชาชน โดยรอบพื้นที่สาธารณประโยชน์ เนื้อที่ 600 ไร่ การสร้างเครือข่ายชุมชนรอบพื้นที่ป่า และการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในพื้นที่ ร่วมกับกรมป่าไม้จังหวัดมหาสารคาม และหน่วยงานท้องถิ่น การประชุมเครือข่ายรอบพื้นที่ปลูกป่า 4 ตำบล 1. ตำบลหนองโพ 2. ตำบลสันป่าตอง 3. ตำบลหนองกุง 4. ตำบลหนองเม็ก การอบรมให้เยาวชนในพื้นที่เพื่อให้มีจิตสำนึก อนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น กิจกรรมปลูกป่าร่วมกันในชุมชนเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ประโยชน์ที่เกิดจากป่าชุมชน เป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติที่สำคัญของชุมชน การเก็บหาของป่า นำมาใช้เป็นอาหารและจำหน่ายสร้างรายได้ อาทิเช่น เห็ด และแมลงต่างๆ ไม้กินผล ไม้กินใบ เช่น ต้นผักติ้ว ผักสาบ ต้นผักกาบ และสมุนไพร เป็นต้น การวางแนวทางการรักษาป่าระยะยาวด้วยการสร้างอาชีพและรายได้จากป่าชุมชน การจัดตั้งวิสาหกิจ กลุ่มอาชีพเพื่อพัฒนาป่าชุมชน เป็นการพัฒนากลุ่มอาชีพเพาะชำกล้าไม้ ป่า และพืชเกษตรกร ที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้ชุมชน ให้เกิดการดูแลรักษาป่าชุมชนในระยะยาวแบบยั่งยืนต่อไป
เป็นยังไงบ้างคะในการเรียนรู้หัวข้อป่าสร้างพลังสร้างชีวิต กรณีศึกษา หมู่บ้านหนองทิดสอนตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า หมู่บ้านมีแนวปฏิบัติที่ดีในการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่า สามารถต่อยอด ใช้ประโยชน์ต่อป่าชุมชน สามารถทำให้เยาวชน อนุรักษ์ฟื้นฟูป่าได้ มีแนวป้องกันไฟป่า สามารถสร้างอาชีพและรายได้จากป่าชุมชนได้ ทางผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านผู้ชมจะสามารถนำแนวคิด แนวปฏิบัติที่ดีในการเรียนรู้หัวข้อ ป่าสร้างพลังสร้างชีวิต ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม และประเทศไทยต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ